สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับคุณครูบีอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะเราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรกันนั้นเราก็เดี๋ยวมา ติดตามกันนะครับแต่ว่าทุกครั้งเลยไม่เคยลืมที่จะบอกเลยนะครับก็คือ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะหรือเราเล่นกีฬาแต่ละอย่างก็แล้วแต่นะครับ นะไม่ว่าจะออกกำลังกายหนักหรือออกกำลังกายเบาก็แล้วแต่นะสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะออกกำลังกาย นะครับนั่นก็คือ การ warm up ร่างกายหรือการอบอุ่นร่างกายของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ ถอดหน้ากากก่อนนะเหมือนเดิมนะครับเพื่อความสะดวกในการ พูดนะครับแล้วก็ การปฏิบัตินะครับจะได้หายใจได้สะดวกนะเพราะตรงนี้ก็ไม่มีใครนะครับ นะครับ นะก่อนที่เราจะไปฝึก ในหัวเรื่องของวันนี้นะเราจะต้องทำการ warm up ร่างกายกันเสียก่อนนะครับ นะเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะต้องปฏิบัติเลยนะเพื่อทำความพร้อมของร่างกายเรายืดเหยียดข้อต่อต่างๆนะครับให้พร้อมที่จะทำงานนะปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรา นะให้พร้อมที่ จะทำงานนะ ที่หนักขึ้นหรือทำให้อุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำการ warm up ร่างกายกันก่อนเลยครับ ท่าแรกเลยนะครับให้นักเรียน ชูมือขึ้นมา ประสานกันไว้ ยืดขึ้นไป เขย่งเท้าขึ้นไปค้างเอาไว้นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงต่อไปชูมือไว้เหมือนเดิมเมื่อกี้เรายืดตัวค้างไว้เขย่งเท้าค้างไว้คราวนี้ ให้เราเขย่งเท้าขึ้นลง10 ครั้งโดยการนับเฉพาะตอนที่เราเขย่งเท้าขึ้นเท่านั้นนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ1ลง 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้ ท่าต่อไป นะครับ ให้นักเรียนเอามือแตะไหล่ตัวเองนะครับแล้วทำการหมุนไหล่ไปทางด้านหน้า10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้ให้หมุนกลับไปทางด้านหลัง10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป นะครับให้นักเรียนเอามือเท้าเอวแยกขาออก นะเสร็จแล้วให้ทำการ บิดไหล่ไปทางด้านขวาเยอะๆครับบิดไปค้างเอาไว้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป ให้ทำการยืนแยกขาไว้เหมือนเดิมนะยืนแยกขานะครับแล้วก็เอามือเท้าเอว นะ ชูมือ ซ้ายขึ้นมาชูแขนซ้ายขึ้นมาปึ๊บชิดหูเลย และเอียงตัวไปทางด้านขวา เอียงด้านข้างนะครับ ค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างบ้าง นะชูแขนขวาขึ้นมาชิดหูเอียงไปทางด้านซ้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป ให้เรียนยืนชิดเท้าตรงครับ แล้ว เอื้อมมือไปทางด้านหน้าประสานมือกันไว้ประสานมือกันไว้ แล้วเหยียดออกไปด้านหน้า ยืดตัวตามไป ยืดตัวตามไปเหยียดแขนยืดตรงๆขนานพื้นไปค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปให้นักเรียนทำการก้มไปแตะปลายเท้าหัวเข่าไม่งอนะครับแขนเหยียดตรง ก้มไปแตะปลายเท้าค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปให้นักเรียนทำการ ให้เอามือประสานกันไว้ด้านหลังแบบนี้ นะเหยียดแขนออกไป แล้วยกขึ้นมาไม่ต้องก้มตัวนะครับยกขึ้นมายืดอกไว้เหยียดแขนยกขึ้นมา ให้ตึงที่สุดเท่าที่ทำได้ค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ต่อไปให้นักเรียนทำการมือเท้าเอวแยกขาออก แอนตัวทางด้านหลัง ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หันกลับมานะครับแยกขาออก ทีนี้แยกขาออกเสร็จแล้วให้นักเรียนทำการ หันไปทางด้านขวาโดยที่ให้ปลายเท้าชี้ไปทางด้านขวาด้วยนะครับ ย่อขาขวาลงไปย่อหัวเข่าขวาลงไปขาหลังตึงนะครับเหยียดตึงนะครับ ย่อลงไปค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอที่เปลี่ยนข้างบ้าง ย่อลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับนักเรียนหลังจากที่ เราได้ทำการวอร์มไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นะในเทอม2นี้นะครับเราก็จะมาต่อเนื่องนะจาก ในเทอม1ครั้งที่แล้วนะในเรื่องของ การลำดาบ2มือนะครับ นะในเทอมที่แล้วเราได้ทำการฝึกการลำดาบไปแล้วทั้งหมด7ไม้ลำ นะครับแล้วก็ท่าพรมนั่งท่าพรมยืน นะ รวมเป็นทั้งหมด8นะครับในครั้งที่แล้ว นะครับ อ๋อไม่ใช่พูดผิดขอโทษที9สินะเพราะว่าไม้ลำที่1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พรมนั่งพรมยืนอีกอย่างละท่าก็รวมเป็น9นะทีนี้เรายังเหลืออีกนะครับไม้ลำเรายังไม่ครบเราจะมีไม้ลำทั้งหมด12ไม้ลำด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คราวที่แล้วเราไปจบที่ไม้ลำที่7ในเทอมที่1นะทีนี้เป็นในเทอมที่2นะครับเราก็จะมาต่อกันด้วยไม้ลำที่8กัน นะครับในการลำดาบ2มือไม้ลำที่8นะมีชื่อว่าอะไรนะไม้ลำที่8นี้นะเราจะมีชื่อว่ากากบาทนะครับ นะแต่ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไป ทำการลำเราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เรา นะก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวครูไปหยิบอุปกรณ์แป๊บนึงครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็เหมือนเช่นเดิมนะครับดาบ นะสองมือ นะบอกแล้วนะครับตั้งแต่เทอมที่1แล้วว่าถ้าใครไม่มีดาบลักษณะนี้เราก็สามารถหา สิ่ง วัสดุอื่นๆมาใช้ทดแทนได้นะไม่ว่าจะเป็นล่มนะล่มคันยาวๆสัก2คัน นะครับ มีไม่พอหรือมีอย่างอื่นใช้งานได้ก็อาจจะเป็น ท่อนไม้นะในลักษณะตรงๆขนาดพอดีพอดีแบบนี้ นะประมาณสักเมตรหนึ่ง2 อัน ถ้าไม่มีไม้ นะก็ ท่อ PVC เก่าๆก็ได้ยาวๆประมาณ1 เมตรเหมือนกันนะ2 อันเหมือนกันนะครับหรือถ้าไม่มีเลย นะ ก็หาวัสดุอื่นๆกิ่งไม้ก็ได้นะกิ่งไม้ นะกิ่งไม้ ยาวๆสักหน่อยหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะก็ได้นะครูไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องตรงเป๊ะ นะครับจะงอได้เล็กน้อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ให้มันเป็นยื่นยาวออกมาในยื่นยาวออกมาได้สัก1 เมตรก็ได้นะกิ่งไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็หักใบออกให้เหลือแต่กิ่ง นะให้เหลือแต่ก้านมันนะครับนะ หักแขนงเล็กๆมันออกไปนะก็ใช้ได้เหมือนกัน นะไม่จำเป็นจะต้อง อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างที่บอกมาข้างต้นถ้าเราหาไม่ได้ก็อาจจะไปหักกิ่งไม้มาก็ได้นะ ถ้าใครแถวบ้านใครมี กิ่งไม้ที่สามารถจะ เอามาใช้แทนได้ก็ใช้ได้นะครับ นะหรือ อาจจะมี วัสดุอื่น แทนได้ก็ใช้ได้นะครับให้มันมีลักษณะเป็นแท่ง ยาวๆอาจจะไม่ถึงเมตรก็ได้นะอาจจะสัก 50-60 เซนก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราได้ อุปกรณ์กันแล้ว นะในการที่เราจะลำดาบแล้วนะครับเราก็จะ มาเริ่ม ในท่าลำดาบสองมือไม้ลำที่8กันเลยนะครับ นะเดี๋ยวก่อนอื่น ครูจะทำการลำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างคือนักเรียนยังไม่ต้อง ทำตามให้ดูก่อน นะครับ ดูให้ มันเริ่มคุ้นก่อน นะ มันจะไม่ค่อยแตกต่างจาก ไม้ลำก่อนๆมากนักนะครับเนื่องจากว่าการเริ่มมันก็จะเริ่มด้วยท่าคุมลำเหมือนเดิม นะครับจบด้วยท่าคุมลำเหมือนเดิมจะแตกต่างก็คือตรงช่วง กลางๆของท่าเนี่ยนะมันจะแตกต่างกันอยู่ช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาดูก็จับจุดให้ได้นะครับ เท่านั้นเองนะครับมันก็จะไม่ยากมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับในไม้ลำที่8ท่า กากบาทนะเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะยังไม่อธิบายอะไรนะให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหมอันนี้ด้านหน้าตรง นะเดี๋ยวครูจะทำด้านข้างให้ดู นะบางทีว่าด้านหน้าตรงเราก็เห็นมุมอีกหนึ่งมุมพอไปด้านข้างเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวด้านขวาไปซ้ายแล้วกันนะ ลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆเลยจุดสำคัญของท่านี้ในท่ากากบาทเนี่ยก็คือจังหวะที่ เรา นำดาบยกขึ้นมาแล้วเอามากากบาทไขว้กันไว้ในลักษณะนี้ นะ นี่คือจุดสำคัญของท่านี้เลยคือท่ากากบาทคือจังหวะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบาย ในการ ทำเป็นขั้นตอนให้ ดูนะครับทีนี้ คราวนี้นักเรียนจะเริ่มทำตามได้แล้วเพราะครูจะอธิบายเป็นขั้นๆให้ฟังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็ มาเริ่มนะมาเริ่ม ฝึก ในแต่ละขั้นตอนกันเลยแล้วตรงไหนที่เป็นจุดสำคัญที่จะเรียกว่ากากบาทเดี๋ยวครูก็จะบอกให้ นะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันจากทางด้านหน้าตรงกันก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของ ไม้ลำที่8นะท่ากากบาทนะครับ เริ่มทุกครั้งบอกแล้วว่าเริ่มจากท่าคุมลำ นะ อธิบาย ซ้ำ นิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าท่าคุมลำก็คือ การที่เราก้าวเท้าขวานำมาด้านหน้าเท้าซ้ายจะอยู่ทางด้านหลังนะ โน้มตัวมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะดาบซ้าย แล้วพาดไหล่ซ้ายไว้ลักษณะนี้ นะครับ มือไม่ลดต่ำไม่สูงเกินไปอยู่ประมาณ บริเวณหัวไหล่นี่แหละนะครับสูงระดับประมาณหัวไหล่ นะมาข้างหน้าเล็กน้อย ส่วนดาบขวาเราจะวางพาดลงไป บนหน้าขาขวา นะแบบลักษณะนี้นะครับ นี่คือท่าคุมรำ นะครับต่อไปขั้นตอนต่อไป นะให้นักเรียนทำการฟันดาบซ้ายไปทางด้านหน้าเฉียงไปทางขวา เล็กน้อย หมายปลายดาบชี้ตั้งขึ้นแขนเหยียดตรง ขนานกับพื้นนะลักษณะแขนจะขนานกับพื้นเหยียดตรงปลายดาบซ้ายชี้ขึ้นฟ้าตั้งตรงไว้นะครับหลังจากนั้นให้นักเรียนทำการก้าวเท้าซ้ายไปทางด้านหน้า เฉียงไปทางขวา นะแล้วพร้อมกับยกดาบขวาขึ้นมา ทำการ พาดดาบขวาไว้กับดาบซ้ายโดยที่ใช้ดาบขวาอยู่ด้านหลังนะครับ ดาบขวาอยู่ด้านหลัง นะเป็นรูปกากบาทลักษณะนี้มือทั้งสองข้างยกขึ้นมาให้อยู่ สูงกว่าหัวไหล่เล็กน้อยเงยหน้ามองจุดที่ดาบไปพาดเป็นกากบาทไว้ลักษณะนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนทำการก้าวเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ยุบตัวลงไปแล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นเข่าซ้ายขึ้นมา ทำการหมุนตัวไปทางด้านซ้าย90องศา วางขาซ้ายลงพร้อมกับดึงดาบซ้ายลงมาพาดที่ต้นขา ซ้ายดาบขวา นำมาพาดไว้ที่ไหล่ขวาลักษณะเหมือนท่าคุมลำแต่กลับด้านกัน ครับขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนฟันดาบขวาไปทางด้านหน้า แล้วก็ก้าวเท้าขวาไปทางด้านหน้า พร้อมกับยกดาบซ้ายขึ้นมา แต่รอบนี้ให้ดาบซ้ายอยู่ทางด้านหลังนะครับด้านหลังของดาบขวานะ กลับกันแล้วนะ ให้เป็นกากบาทนะครับเสร็จแล้ว มือทั้งสองข้างอย่าลืมยกขึ้นมาอยู่สูงกว่าระดับหัวไหล่เล็กน้อยนะเงยหน้ามองไปที่จุดที่ดาบมาพาดเป็นกากบาทไว้ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนทำการก้าวเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา ยุบตัวลงไป แล้วก็ยกตัวขึ้นมาพร้อมกับยกเข่าขวาขึ้น นะหมุนตัวไปทางขวา45องศา วางขาขวาลงดึงดาบลงมา ดาบขวาพาดต้นขาขวาดาบซ้ายพาดไหล่ซ้าย จบในท่าคุมรำ อันนี้ก็เป็นการ ดูในทิศทางด้านหน้าตรงนะครับ ต่อไป ด้านข้างบ้างนะเริ่มจากด้านข้างขวาก่อนนะครับ นะเริ่มด้วยท่าคุมรำเหมือนเดิมนะครับ ท่าคุมรำ นะฟันดาบซ้ายไปทางด้านหน้าเฉียงไปทางขวา นะครับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเฉียงไปทางขวาหน่อย พร้อมกับยกดาบขวาขึ้นมาพาด กับดาบซ้ายเป็นกากบาทแต่ดาบขวาต้องอยู่ทางด้านหลังนะครับ ยกมือขึ้นมาอยู่บริเวณหัวไหล่สูงหัวไหล่เล็กน้อยเงยหน้ามองตรงจุดกากบาทของดาบ นะตรงนี้แหละที่เป็นไฮไลท์ก็คือท่ากากบาทก็คือตรงนี้เลยที่จึงเรียกว่าท่ากากบาทนะครับ ก้าวเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ยุบตัวยกเข่าซ้ายขึ้น หมุนตัวไปทางซ้าย90องศาวางเท้าซ้ายลง ดึงดาบซ้ายมาพาดต้นขาซ้ายดาบขวาพาดไหล่ขวา หลังจากนั้นให้ทำการฟันดาบขวาไปทางด้านหน้า ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า ยกดาบซ้ายขึ้นมาพาดกับดาบขวาเป็นกากบาทดาบซ้ายอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ตอนนี้คือจุดสำคัญของท่าก็คือการกากบาทนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการดึงเท้าซ้ายมาชิดเท้า ตัวลงยกขาขวาขึ้น หมุนตัวทางด้านขวา45องศา วางขาลง ดึงดาบขวามาพาดต้นขาขวาดาบซ้ายพาดไหล่ซ้ายจบในท่าคุมรำเดี๋ยวเราดูทางอีกด้านซ้ายไปขวาบ้างนะครับ จะได้เห็นหลายๆมุมนะต่อไป เริ่มด้วยท่าคุมรำเหมือนเดิมนะครับ ฟันดาบซ้ายไป ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้ายกดาบขวาขึ้นมาพาดไปกากบาทไว้ด้านหลังดาบซ้าย เงยหน้ามองดาบด้วยนะครับก้าวเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ยกเท้าซ้ายขึ้น หมุนตัวไปทางด้านซ้าย90แล้ววางลง ดาบซ้ายมาพาดต้นขาซ้ายดาบขวา พาดไหล่ขวา ฟันดาบขวาไปทางด้านหน้า ก้าวเท้าขวาไปทางด้านหน้า ยกดาบซ้ายขึ้นมากากบาทกับดาบขวาดาบซ้ายอยู่ด้านหลังนะครับ เงยหน้ามอง ก้าวเท้าซ้ายไปที่เท้าขวายุบตัวลงยกขาขวาขึ้น หมุนไปทางขวา วางขาขวาลงดึงดาบขวาพาดต้นขาขวาดาบซ้ายพาดไหล่ซ้าย จบในท่าคุมรำ นะครับนักเรียนไม่ยากนะครับในท่าไม้ลำที่8นะการลำดาบสองมือไม้ลำที่8นะท่ากากบาท อันนี้ไม่ยากเลยนะตรงไหนที่เป็นเรียกว่าท่ากากบาทก็ได้รู้ไปแล้ว จังหวะที่ดาบขึ้นมา พาดกันเป็นรูปกากบาทนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นจุด นะของท่านี้เลยนะครับก็ถึงได้เรียกว่าท่ากากบาทนะครับ นะครับคราวนี้ ให้นักเรียนทำการฝึก นะจน คล่องแล้วจนชำนาญแล้ว นะก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ ส่งมาให้ครูในช่องทางส่งการบ้านเหมือนเดิมนะ ถ่ายรูปจุดที่เป็น ที่เรียกของชื่อ ไม้ลำนั้นก็คือถ้ากากบาทก็ต้องนักเรียนก็ต้องถ่าย ช่วงจังหวะที่ เป็นการลำท่านั้นมานะครับ นะอย่าลืมนะครับส่งมาในช่องทางส่งการบ้านเหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อไม้ลำต่อไปจะมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ไปกันก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ